เป็นท่าที่เอาท่าที่แก้เกียรติเหมือนเราบิดขี้เกียจเรานั่งทำงานเนี่ยการติดขัดที่ไหล่นะคะการติดขัดโดยที่บอกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยการตึงร้าวพอติดไข่ตรงนี้เนี่ยมันจะร้าวขึ้นศีรษะการปวดไมเกรนต่างๆจะตามมาเพราะฉะนั้นท่าแก้เกียรติคือท่าที่4ทุกคนทุกท่านดูไปด้วยก็ได้นะคะ แก้ปวดศีรษะตามัวและแก้เกียรติเป็นการบริหารแขนข้อไหล่นะคะทุกทิศทาง นะคะเพราะนั้นเราจะมาเริ่มถ้าท่านก็อาจไม่อยู่ที่โต๊ะท่านนั่งทำก็ได้นะคะทำตามอยู่ในท่าเตรียมนะคะประสานมือไว้ที่หน้าอกนะคะห่างไม่ต้องพัก การทำอะไรก็ตามให้ขนานกับพื้นเห็นไหมคะตั้งฉากไม่ต้องเกร็งมากนะคะ ตัวตั้งตรงเพราะเดี๋ยวเราจะหายใจเข้านะคะ ห่างจากหน้าอกหนึ่งฝ่ามือนะคะ เราจะบริหารนะคะแขน ไปในทุกทิศทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากดัดไปทาง อยู่ในหน้าทางท่าตรงค่ะตรงค่ะเราจะดัดแขนตัวตรงนะคะตัวหน้าจะไม่ตามเราจะดัดไปทางด้านซ้ายนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดเหยียดไปทางด้านซ้ายนะคะซ้ายซ้ายของท่านนะคะไปทางด้านนู้นตัวตรงค่ะตัวตรงหน้าตรงตัวตรงหน้าตรงนะคะเห็นไหมคะ ดัดหงายฝ่ามือขึ้นให้แขนขนานกับพื้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะค้างไว้ด้วยลมหายใจ คลายสุดนะคะแล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียมสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดเหยียดไปทางด้านขวา หน้าตรงนะคะหน้าตรงตัวตรง ค้างลมหายใจไว้นะคะ คลาย กลับมาอยู่ในท่าเตรียมสูดลมหายใจเข้าลึกๆวาดไปด้านหน้าเลยค่ะขนานไป กลับมาอยู่ในท่าเตรียมสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดข้างบนนะคะ อาจารย์จะชอบ วาดจากนี้มันจะได้ยืดเหยียดแขน stretching นะคะขึ้นไปถ้าชิดหูได้ก็ชิดชิดไม่ได้ก็ไม่ต้องนะคะค้างลมหายใจไว้นะคะ คลายนะคะกลับมาไว้ที่หน้าผากนะคะแล้วค่อยๆกลิ้งมือลง รับรู้ถึงความร้อนของเลือดลมที่เดินไหมคะ ดีไหมคะเอาทำกันเองหนึ่งทีค่ะอยู่ในท่าเตรียมท่าแก้เกียรติจะบริหารนะคะเลือดลมบริหารแขนไปในทุกทิศทางนะคะ อยู่ในท่าที่นั่งก็ได้ยืนก็ได้นะคะอยู่ในท่าเตรียมนะคะประสานมือห่างจากหน้าอกหนึ่งฝ่ามือแขนขนานตั้งฉากกับพื้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะยืดเหยียดไปทางด้านซ้าย หน้าตรงตัวตรงยืดไปนะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ คลายกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดเหยียดไปทางด้านขวาค่ะ คลายกลับมาอยู่โอ้ดีมากค่ะหายใจออก แขนขนานกับพื้นนะคะอะไรที่ขนานเนี่ยจะมีการที่เกร็งพอเกร็งปุ๊บเนี่ยระบบนะคะถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่ได้อะไรนะคะตัวตรงด้วยเพื่อเราจะได้หายใจเข้าได้ลึก ประสานกันแบบนี้เหมือนอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ประสานค่ะนะคะ เมื่อกี้ไปไหนนะคะขอโทษเลยลืมแล้ว หน้า สมองหรือต้องทานยาทานเลยนะคะใบบัวบกเยอะๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆไปด้านหน้าเลยค่ะ แล้วให้ขนานกับพื้น คลายค่ะกลับมาอยู่ในท่าเตรียมสูดลมหายใจเข้าลึกๆขึ้นด้านบนค่ะวาดไปเลยนะคะขึ้นด้านบนให้ชิดหูเลยค่ะ มาอยู่ที่หน้าผากก่อนค่ะค่อยๆกลิ้งมาพักไว้ที่หน้าผากแล้วกลิ้งลงมาเห็นไหมคะรับรู้ไหมคะว่าเลือดลม นะคะเอาไปทำในเรื่องของการติดขัดที่ในเรื่องของการติดขัดเรื่องของตรงนี้ต่อไปท่าเรื่องของนิ้วล็อกนะคะท่าเรื่องโชว์แหวนนะคะการเป็นท่านั่ง เนี่ยแหละค่ะตัวเราจะต้องยกขาขึ้นแต่ว่าเราจะยกนะคะแขนขนานกับพื้นมือนะคะจับที่ตรงอย่าไปจับปลายนิ้วนะคะจับอย่างนี้ ยื่นแขนซ้ายเราจะเริ่มทางด้านซ้ายเพราะด้านซ้ายเป็นตำแหน่งของหัวใจนะคะเริ่มด้านซ้ายแล้วถึงจะเป็นเริ่มนะคะ ยืดแขนซ้ายนะคะมือขวาจับดัดเจียดไปให้ขนานกับพื้นนะคะแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆดึงนะคะเหยียดแขนไปเต็มที่ดัดดึงแขนดึงฝ่ามือนะคะใช้มือขวาดึง มือนะคะเข้าหาตัว ค้างลมหายใจไว้ คลายนะคะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะแล้วก็ปล่อยมือออกนะคะนิ้วยังไว้อย่างเดิมนะคะกรีดนิ้วค่ะ ป้องกันนิ้วล็อกให้นิ้วไปเลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วต่างๆนะคะกรีดนิ้วนะคะเหมือนท่าโชว์แหวนแล้วก็พับข้อมือลง นะคะซ้ายแล้วต่อมาขวา หรือท่าเตรียมนะคะ เริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆเหยียดแขนเต็มที่นะคะดึงแล้วก็ดึงฝ่ามือเข้าหาตัว ค้างลมหายใจไว้ คลายนะคะยังเอามือค้างไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆกรีดค่ะทีละนิ้ว นะคะให้เลือดลมไปเลี้ยงส่วนปลายนิ้ว พับข้อมือลงนะคะ เรื่องของข้อมือเรื่องของเลือดลมที่จะส่งไปเลี้ยงรู้สึกถึงการไหลเวียนของเลือดไหมคะเรานั่งทำงานที่ท่านี้สำหรับเหมาะแนะนำให้ก็คือ1พวกที่นั่งทำงานเรื่องของการทำคอมพิวเตอร์ใช้มืออย่างนี้แล้วส่วนเรื่องของนิ้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปทำเองนะคะ
ต้องทำหลายที
ท่าที่8ค่ะเป็นท่าที่8เมื่อกี้คือท่าแก้ลมในคะข้อมือ ท่าที่8เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ค่ะท่าที่8คือแก้ลมในแขนต่อมาอีกท่าหนึ่งเมื่อกี้เป็นท่านั่งเสร็จตอนนี้เป็นท่าที่9ดำรงกายอายุยืน ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการอะไรคะการบริหารบริเวณฝีเย็บมีการเขม่วท้องขมิบก้นไม่ได้หยาบคายนะคะเพราะว่าสูงวัยแล้วเนี่ยระบบการขับถ่ายเราจะมีการไอจามออกมาแล้วปัสสาวะออกมาด้วยเดี๋ยวพี่มาน้องตามบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมีของจริงของแข็งของเหลวของแข็งตามมาเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในการที่จะขมิบบริเวณฝีเย็บ นะคะสูงอายุไม่ต้องรอวัยรุ่นก็ทำเพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรแต่เราควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นท่านี้จะเรียกว่าท่าดำรงกายอายุยืนวิธีการยืนที่นะคะยืนแยกขายืนเลยก็ได้ค่ะยืนแยกขาให้ขาเนี่ยเท่ากับระบบของไหล่นะคะ แล้วก็มือประสานกันไว้ที่นะคะประสานกันเหมือนอย่างนี้นะคะเหมือนจะเป็นท่ายักษ์นะคะท่าบริหารก็คือเราจะนะคะเราจะย่อตัวลงในแนวดิ่งอย่าไปลงน้ำหนักอย่างนี้ไม่เอานะคะอย่างนี้ไม่เอานั่นคือหัวเข่าเราจะแย่เราจะอย่างนั้นไม่เอาค่ะเราจะไม่ทำอย่างนี้เราจะลงในแนวดิ่งได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเดี๋ยวดูนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆดูก่อนนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วก็ย่อลง เห็นไหมคะในแนวดิ่งได้เท่าไหร่เท่านั้นเขมวท้องขมิบก้น เกร็งนะคะเกร็งตรงนี้ คลาย นะคะนี่แหละค่ะทำได้อันนี้คือท่าบริหารขาบริหารร่างกายในแนวดิ่ง อีกรอบนึงอะค่ะทุกคนอยู่ในท่าเตรียมมือประสานกันห่างจากหน้าอกนะคะค่ะแล้วขาอยู่ให้ห่างจากไหล่เท่ากับไหล่ของเรานะคะ เริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ อย่าลงที่ขานะคะอย่าอย่างนี้นะคะลงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น แล้วไม่ต้องเกรงมากไม่ต้องอุ้ยอย่างนี้มันไม่นะคะเอาก็แบบเอาเฉพาะแบบว่าหายใจเข้าเขมวท้องขมิบก้นได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นค่ะ คลาย นะคะเห็นไหมจะได้ท่านี้ละเราลองทำอันนี้คือท่า ที่10ท่าที่9ใช่ไหมคะ ท่าที่9มีอีกท่าคือท่าที่มีการนวดตัวเองด้วยเป็นท่าที่แก้ไหล่สะโพกหลังคือเป็นท่าที่13นะคะ13สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเสียวที่หลังไม่ต้องทำนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะอยู่ในท่ายืนดูก่อนท่านี้มันจะช่วยในเรื่องของมีการนวดตัวเองด้วยมีการเรื่องของการปวดหลังปวดไหล่นะคะเพราะนั้นอยู่ในท่าเตรียมเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยจับที่ขอบตรงนี้มันจะมีเส้นเลือดใช่ไหมคะ ขอบกางเกงในของเราตรงนี้เราจะกดบริเวณนี้ อยู่ท่าเตรียมไม่ใช่ขอบกางเกงบนนะคะนี่ขอบขาหนีบเราอะค่ะขาหนีบมันจะมีเส้นเลือดนะคะแล้วเราก็ดูนะคะใหม่ๆถ้าใครทำเก่งเนี่ยขาจะชิดนะคะถ้าเราใหม่ๆดูวิทยากรก่อนนะคะ อยู่ในท่าเตรียมนะคะเริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็ก้มนะคะนวด 1 จุด 2 จุด 3 จุดยกเว้นหัวเข่านะคะ4 จุดเนี่ยแล้วลงไปจนถึงข้อเข่าแล้วเอามือไปแตะ นะคะค้างไว้นะคะแล้วก็สูดลมหายใจออกแล้วก็นี่นวดกลับนวดกลับ เว้นหัวเข่าไว้นะคะ4จุดการนวดเนี่ยบางคน จะบอกให้อะไร การนวดการกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นคือเป็นการกระตุ้นพอเรากดแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยเลือดลมมันจะเดินตัวที่1ตัวที่2การที่เรากดนวดเนี่ยพอกดไปปุ๊บพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยลมระบบการไหลเวียนนะคะเพราะนั้นอย่าจ้ำพรวดจ้ำพรวดก็จะหน่วงเน้นนิ่งนะคะนวดด้วยความรักตัวเราเองอะนะคะให้ดีๆกับเราเนี่ยพาเราไปไหนตั้งเยอะ50กว่า60กว่าเดินมาไม่เคยบ่นเลยใช่ไหมคะวันดีคืนดีเดี๋ยวไม่ขยับเลยทำไงสักเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะนั้นนวดเขาด้วยความรักหน่อยนะคะ ที่จริงของอันนี้ที่จริงจะต้อง มันผิดนิดนึง ที่จริงมันจะผิดที่จริงจริงๆจะต้องอันนี้ยกเว้นไม่ต้องหายใจดีกว่าเพราะว่าไปค้างอยู่หายใจเดี๋ยวมันยิ่งลำบากนะคะอันนี้ไม่ต้องหายใจก็แล้วกันธรรมชาติเพราะมันจะยาว ได้นะคะอยู่ในท่าเตรียมนะคะนิ้วหัวแม่มือกดลงที่ขาหนีบนะคะตรงนี้คือตำแหน่งของเส้นเลือดต่างๆพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยเริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะพอเรากดไว้ก่อนเนี่ยพอกดลงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะนวดนะคะค่อยๆทิ้งศีรษะลงนะคะแล้วได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะอันนี้ไม่ต้องหายใจอะไรเลยนะคะหายใจตามปกติ ขออภัยค่ะ หายใจตามปกติยกเว้นท่านี้ไม่ต้องหายใจเข้านะคะเพราะว่ามันจะยาวแล้วมันจะขัดกับการพอก้มลงไปค้างแล้วมันไม่ได้นะคะเพราะนั้นเริ่มแล้วเราก็ค่อยๆนะคะนวด เห็นไหมคะค่อยๆเนี่ยนวดหน่วงเน้นนิ่งนะคะหน่วงเน้นนิ่งตรงหัวเข่าไม่ต้องไปบีบเขานะคะข้ามไป เนี่ย แล้วก็ค้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับขึ้น นวดกลับขึ้น จบ อีกท่าหนึ่งท่านางแบบไหมคะท่านางแบบเนี่ยบริหารร่างกายในงานเนียวบิดเนี่ยเวลาที่เราส่วนตรงจุดเนี้ย เรานวดไม่ได้อะใช่ไหมคะเพราะนั้นท่านี้จะเป็นท่าที่จะช่วยบริหารในแนวร่างกายในแนวบิดเดี๋ยว ตัวอาจารย์ทำให้ดูก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากก้าวเท้าซ้ายเฉียงไป45องศามือจะวางเป็นหลักไว้ที่หน้าขานะคะมือขวาจะไว้ที่สะโพกเดี๋ยวดูนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ตรงจุดแถวนี้เวลาเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากขาซ้ายไปเฉียง45องศาเพราะนั้นเนี่ยถ้าบริหารก็คืออันนี้ต้องมีการหายใจเข้าหายใจออกนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆเราจะกดนะคะขาหลังตึงขาหน้าหย่อนนะคะโยกไปด้านหน้าสุดนะคะกดน้ำหนักตรงนี้แล้วค่อยๆบริหาร เฉียงมองที่หัวไหล่เห็นไหมคะ โดยมือนี้นะคะกดตรงที่จุดเนี้ย เห็นไหมคะบริหารในแนวเกลียวบิด คลายกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เอาขาขวาค่ะ มือขวาวางที่เข่าขวามือซ้ายวางที่สะโพกตรงที่จุดที่เราบางทีเราเจ็บอยู่ตรงข้างหลังนี้ใช่ไหมคะเราก็กดตรงนั้นค่ะบ่อยเพราะนั้นท่าบริหารก็คือ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะย่อเข่าไปข้างหน้าเข่าขวาไปด้านหน้าขาซ้ายตึงนะคะพอตึงปุ๊บไปสุดปุ๊บหันนะคะบิดเกลียวมองไปเหนือ เห็นไหมคะ คลายรู้สึกไงคะ มือเป็นน้ำหนักถ่วงเอาไว้ไงคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเรา อ๋อข้างหลังตรงจุดที่เราเจ็บ
หมายถึงจะเป็นจุดที่เราเจ็บ
เท้าหลังตรง จุดที่เราเจ็บจุดที่เราอยากจะไปกดสิคะมันจะมีจุดนี้เป็นจุดที่เป็นสะโพกสลับเพกตรงเหนือตรงเนี้ยหรือตรงไหนก็ได้ถ้าเราเจ็บเราปวดเราเมื่อยเราก็กดได้นะคะ ใช้ ดีมากถามว่าการกดเนี่ยอย่างเงี้ย จิก เราใช้หน้านิ้ว เห็นไหมคะเราจะไม่เกิดการบาดเจ็บเห็นอ๋อเหมือนเดี๋ยวน่ารักมากเลยคำถามเพราะว่านั่นคือสนใจเพราะบางคนไม่ได้สนใจกดก็คือกดอย่างนี้เลยเนี่ย นี่คือจิกไม่ได้บอกว่ากดถ้ากดก็คือเห็นไหมคะใช้หน้านิ้วขอโทษนะคะ อย่างนี้นะคะขอโทษนะคะ เนี่ยอันนี้คือจิก ใช่ไหมคะอันนี้คือนี่ใช้หน้านิ้ว ใช่หน้านิ้วเนี่ยมันจะกดลงไปมันจะไม่บอบช้ำนะคะเล็บจะไม่จิกลงไปคนที่ไว้เล็บก็ทำได้ นี่คือการกด นี่คือการจิก กดนะคะ ค่ะค่ะก็แล้วแต่ ตามถนัดของเราค่ะอย่างนี้ไงคะนี่ แล้วแต่เรา นะคะไม่ได้มีรูปแบบแต่ตัวทำที่เราถนัดที่สุดเห็นไหมคะโอเคนะคะ เผื่ออย่างเงี้ยตกลงกันเลยนะคะว่า จะพบกันอีกครั้งอ่ะก็เวลาว่างก็มาทำไปสิคะนัดกันมาแล้วมาทำพร้อมกันจะได้มาฝึกด้วยนะคะจะดีใจมากเลยนะคะ
ตอนเบรกเช้าไง
จะเอาท่าไหนแล้วมันจะได้เป็นด้วยแล้วเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยดีใจมากๆไม่อยากเกินเวลาของพวกท่านเพราะเดี๋ยวท่านจะต้องหิวจะอารมณ์เสีย